A jolt and then you'll die.
เอาละครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบรรณศาสตร์กันอย่างเรานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมอด มอดตัวนี้กันนะครับ Custom Dead Entity กันนะครับ โอเค ก่อนเดินเลยอู้เฮ้ยเราจะบอกกันนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก Beta หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบหกจุดสอง สองสองศูนย์จุดห้าสอง นะครับ อ่า เย่โอเค ไปดูกันเลย Entity มา เพิ่งต้องมาหรอกบัว แกะ หมาพลาเบเออแมวแมวแมวมาด้วย เออ พวกบินได้พึ่งมา โอเค เราจะทำการเอาดาบออกมากันเลย My god ดาบดาบดาบ โอเค ดาบได้ละ อะไร เริ่มจะแกะก่อนนะ ไม่มีอะไรเลย วัว ไม่มีอีกแล้ว โอ้ หมู ไม่มี เอาตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ทำไมไม่มีอ่ะ ไม่มีอีก ไปไหนเจ้าหมี มาเนี่ย นี่ แต่ปลาไม่มี ไอ้ลูกแมว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย น่ากลัวดู น่ากลัวดูดิ โคตรน่ากลัวเลยครับ อันนี้ใส่ผมใส่ห้องกระจกให้ดูนะ น่าเห็นไหมทุกคน ตามันเป็นสีเทาอะค่ะ ปิดสิ เออ น่าเห็นไหมครับ ตาเป็นสีเทาอะ เนี่ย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 ตัวโตตัวโตอ่ะให้ดูใกล้ๆเลย น่าเห็นไหมครับ ตามันเป็นสีเทาอะ แต่ว่าไม่มีพาร์ติเคิลขึ้นเลยเลย โอ้ย กินเข้าไม่ได้ ช่างมัน แต่รู้เสือดาว นี่เรียกเสือดาวแล้วกัน อันนี้แมว โอ้โห แมวเป็นเหมือนกันครับ โอ้โห แมวดำด้วย โอ้โห นี่น่ากลัว โอ้ my god น่ากลัวจังเลย ไป ไปดูสัตว์ตัวอื่นกันเถอะ สัตว์ตัวอื่นกันเลย มา มา มาไก่ไม่ได้ยกตัวอย่างใช่ไหม ผึ้ง เอาผึ้งไปไหนล่ะ เออพึ่ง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  ไหน ไก่ ฆ่าทิ้งแม่ง พึ่ง ไปไหน ไปไหน ไอ้พึ่งหน้าโง่ นั่นไง นี่แหละ นี่แหละ สัตว์น่าจะไม่มี particle หรืออะไรขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในช่วงของ monster กันเลย โอเคครับ นี่เป็นเพียงแค่การดูตัวอย่าง monster ทั้งหมดมาครับมี creeper ซอมบี้ spider บา ซอมบี้ใต้น้ำ ซอมบี้ไฟ piglin แล้วก็ซอมบี้หัก อ่ะ ลืมไป เฮ้ย อืม ลืมได้ไงนะฮะ เฮ้อ creeper อ๋อ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเลย เอา ได้ผมใส่ resource pack หรือเปล่านี่ ดูก่อน ใส่นะ resource pack ก็ใส่นะ shader อาจจะ สุดยอด ผมขอตัวไปใส่ mod ก่อนแป๊บหนึ่ง บ๊ายบาย โอเคครับ กลับมาอีกครั้งแล้วเราจะมาดูกันใหม่กันเลยนะครับ ผมเพิ่งไปใส่ mod มานะ โอเคเราให้ดู เพิ่งใส่ mod มา คิดยังไงว่าลืมใส่ mod เนี่ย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 คือไม่รู้ว่าใส่ อ่า ไม่รู้แหละ มาดูกัน เย็ด สุดยอดว่ะ บูม คือบทตอนท้าย เฮ้ย บัว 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 นี่เมียววัวขึ้นสวรรค์ไปแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห เราจะบินไปดูกันได้ไหม บินไปได้ครับ เราจะบินไปดูกันครับ ตีไม่ได้ครับ ขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ถึงไหนครับ โอเค นี่มีซากศพด้วย อุ้ย หลอน แมวล่ะ นี่แมวขึ้นสวรรค์ไปแล้วครับ นี่คือซากศพแมวนะครับ อุ้ย โอ้ย ตีไม่ได้วะ เอา เออช่างมัน ตีไม่ได้ ฝังแมวก่อน ลงไป ผมจะทำการฝังแมวตัวนี้ เยบ เอาหายไปละ โอเค เอาตัวอื่น นี่ขึ้นไปละ ซอมบี้ นี่ตัวแต่ครับ เอา เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม มีเงย เอา เอา เอาศพดินได้ ทำไม ทำไม นี่โอ้โหมีเงยหน้าด้วยครับโอ้โหมันดิ้นด้วยด้วยแมงมุมมา ไหน เหี้ย อุ้ย มีน้ำเขียวๆด้วยอ่ะเลือดมันบดี นี่แมงมุมเหรอ <laughs> หน้ามัน โอ้ไหนตามันระบาดที่นี่ นี่อันนี้เป็นปากหรือเปล่าครับเอาหายไปแล้วซะแล้ว เดี๋ยว นี่ นี่ครับไหนวะไหนไหนไหนดูก่อน นี่ครับนี่คือตามันนะครับไอ้แมงมุมหน้าโง่มึงจะไปอะไรก็สปาไหม นะแล้วมันก็มีปากปากเป็นปากมันครับแล้วก็ตามันโอ้โห สุดยอดเป็นศพแม่งโคตรน่ากลัวน่ากลัวกว่าเดิมอีกเนี่ยมันเหมือนเหมือนสัตว์สักอย่างเนี่ย สักอย่างเอาไปไปไปต่อต่อไป driver ไม่มีนะ อ่า Zombified Piglin ทีนี้ ไอ้ Zombified Piglin เย็ดโคตรเท่ อะไรเนี่ยโอ้โหสมอง โอ้กระโหลกแตกด้วย นี่นะตีไหม นี่ครับโอ้โห ตายทีโคตรเท่ อ่าซอมบี้ฮัก อ๋อจมดินจมดินเฮ้ยมันจมดินว่ะ เฮ้ยทุกคนมันจมดิน สุดยอด มอดนี้สุดยอดไปเลยชอบว่ะจมดินนะจมดินแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย มา โอเค ที่เราไม่ดูคือผึ้งบัวดูไปแล้วหมูยังไม่ดูแกะยังไม่ดู หมา อันนี้ไม่ต้องมากูไม่อยากไม่อยากได้แมงดูไปแล้ว เฮ้ย ไม่รู้พวกเป็น พวกเป็นไม่ทำลายคนแต่พวกป่าไว้ทีหลังแล้วกันเนาะ โอเคดูไก่กัน ไปแล้ว อืม น่ากลัวอยู่กันผึ้งอะไอ้ผึ้ง ผึ้งนางโง่ ไอ้ผึ้งน้อยมือนี่มา ไม่มีนะครับมีแค่เลย อี เอ็กซ์ พี แค่หมูเลย ไม่เอาหมูน้อย หมูใหญ่ดิ โอ้น่ากลัวอยู่นะ แกะ